สวัสดีค่ะ สวัสดีชาววิถีเกษตรยุคใหม่วันนี้ นะคะ วันนี้อ้ายจะพาทุกคนมาดู สวน ฝรั่งกิมจู เดี๋ยววันนี้จะพาไปพูดคุยกับเจ้าของสวนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณตาภัย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณตาภัยอภัยโสเนาะ
ครับ
กำลังทำอะไรอยู่คะคุณตา
โอ้โหนี่แหละทำฝรั่งนี่แหละครับ
ดูแลฝรั่ง
ครับดูแลฝรั่งครับ
อ๋อ ปลูกได้กี่ปีแล้วคะคุณตา
ปลูกได้ปีสี่เดือน
ปีสี่เดือนแล้ว
ครับชุดที่สองอันนี้ชุดที่สอง
ชุดที่สองแล้วเนาะ
ครับผม
พื้นที่ ประมาณ
พื้นที่
กี่ไร่คะ
หนึ่งงานนี่แหละ
หนึ่งงานเนาะ
ครับหนึ่งงานหรือสอง้งานนี่แหละสองงาน
โอ สองงาน ปลูกฝรั่งกี่ต้นคะ
ร้อยยี่เอ่อร้อยยี่สิบต้น
ร้อยยี่สิบต้น
เออ
โอ้ ดูแลคนเดียวเลยเหรอคะคุณตา
ก็ครอบครัวแหละครับ
ดูแลกับครอบครัวเนาะ
ครับ ครับบางทีเขาเลิกโรงเรียนมาเขาก็ลงมาห่อช่วย
โอ
ดัง้นั้นแล้วลุงก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ล่ะ ชอบ
ชอบใช่ไหมคะ
ครับ
มีวิธีการดูแลยากไหมคะฝรั่ง
ยากครับ
ยาก
ยากบอกได้เลยว่ายาก บอกยาก แต่ก็ตอบโจทย์ได้ดีถ้ามันผิวมันดีนะ
ใช่ไหมคะ
เออถ้าผิวดีหรือว่ามันอันนั้นนี่เห็นไหมลูกใหญ่นี่
อืมโอ
อันนี้สามสี่ลูกก็ได้โลแล้วเนี่ยแต่ผิวมันไม่สวยครับผิวไม่สวยแต่แต่รสชาติใช้ได้
้ อ๋อ ตอนนี้ก็คือประสบปัญหาก็คือเกี่ยวกับเรื่องของผิวของลูก
เออครับ มัน ผิวครับผิวแล้วก็ใช้ได้แต่เรื่องลูกใหญ่ลูกโตตอบโจทย์ดี แต่ว่ามันผิวครับมันแก้ผิวไม่ได้นี่ มันผิวผิวไม่สวยออกมาแล้วมันไม่สวยแบบนี้แหละครับ
อืม อ๋อ
ผิวไม่สวยนี่มาดูใกล้ๆนี่เห็นไหมนี่ผิวมันเป็นแบบนี้แหละครับ
มันปลอดสารใช่ไหมคะ <chuckles>
ถ้าถ้าผิวมันสวยมันนี่เนี่ยโอ้ยมันก็ได้เงินได้ราคาแหละครับ
อ๋อ
อันนี้มัน
อันนี้คือชุดที่สอง
มันเอออันนี้แก้ไม่ได้อันนี้ชุดที่สอง
แต่แสดงว่าชุดที่หนึ่งนี่คือไม่มีปัญหาอะไร
เออกล้า กล้านิดหน่อยมันก็ธรรมดา
อ๋อค่ะ
แต่ชุดนี้มานี่มันเป็นเพราะดินฟ้าอากาศหรือว่าอากาศมันโควิดอะไรมันเข้ามา
<chuckles>
มันจะเป็นแบบนั้นก็ไม่ใช่ก็ไม่รู้นะ
ใช่ไหมคะ
เออเพราะว่าดินดินอันนี้มันดินเราเอามาถมใหม่
คุณตานี่คือ
และรถหนึ่งมาแล้วมันดินดีรถหนึ่งมาแล้วมันดินไม่ดีรถหนึ่งมามันเป็นหินรถหนึ่งมาเป็นทรายรถหนึ่งมาเป็นโคลนแบบนี้นะ เขาก็มาเทเทผสมผสานกัน
อ๋อ แสดงว่าอยู่ที่ดินยังไม่ปรับยังไม่ลงตัว
อืมปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นครับปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นอืม ปลูก กล้วยปลูกอะไรก็ตายหมดนี่แหละก็เป็นแบบนี้แหละอืมมันเพราะว่ามัน ก็อยากรู้ว่า ว่ามันเป็นเพราะอะไรเนี่ยอืมเป็นเพราะดินนี่แหละผมว่าไม่รู้จะแก้ยังไงก็ต้อง ก็ดูใน YouTube ดูในอะไรก็เขาก็ว่าขอเวลาสักหน่อยนี่แหละก็เราตัดหญ้าตัดอะไรมันก็มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆก็ก็เป็นได้ครับ
ค่ะ อ๋อ
อืม
อันนี้คือคุณตาเป็นคนปลูกเลยใช่ไหมคะ
แต่ ครับปลูกเองปลูกเองปลูกกับมือเลยแหละทำเอง
ลงมือปลูกเลย คุณ
ตอนตอนแรกว่าจะลงทุนทำน้ำหยด
ค่ะ
ก็เลยมันมาคิดไปคิดมาแล้วก็แก่ด้วยแล้วก็เลยไม่อยากทำ
ค่ะ
ไม่อยากทำก็เลยก็ดึงสายรถเอา
อืม อ๋อ
เออดึงสายเอาสายลากสายมา เออแล้วก็แป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จ ก็ได้ ได้ออกกำลังกายด้วย
ตอนแรกที่คุณตาเริ่มปลูกนะคะ มีวิธีปลูกยังไงคะ ตั้งแต่ตอนขุดหลุมเตรียมหลุม
ก็เตรียมเตรียมดินอะไรไถไถธรรมดานี่แหละครับไถเตรียมดินมาเรียบร้อยแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ปลูก ตอนแรกปลูกทุเรียนปลูกทุเรียนมันตายแล้วก็เลยเอาฝรั่งมาใส่นี่แหละครับ
อ๋อ
อืม
ขุดหลุมกว้างไหมคะ ขุดหลุมกว้างไหมตอนที่คุณตาปลูก
อ๋อไม่อันนี้ ปลูกแบบที่ว่าขุดธรรมดาธรรมดา
อ๋อ ก็คือขุดหลุมเท่ากับไอ
ครับเท่าเท่ากับไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรโคนโคนต้นที่ที่เขาเพาะมาแหละ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้รู้สึกจะเสียบยอดมา
อ๋อ
เสียบยอดซื้อต้นเสียบยอดมาต้นละแปดสิบบาทได้ผมซื้อ
ใช่ไหมคะ
ต้องไปเอานู่นในเดชอุดม
โอ้โหไปเอาไกล <chuckles> ไปเอาไกล
อำเภอนาจรวย จัง
อ๋อแต่ก็ดกมากเลยนะคะคุณตา
จังหวัดอุบลราชธานี
ดกมากเลย
ครับ ฮะ
แต่มันดกมากเลยค่ะดูถุงห่อไว้
ครับ โดกดกนี่ดูดูเลย เออผมว่ามันมันตอบโจทย์ดีอยู่แต่เสียเสียว่าผิวนี่แหละครับ
คือเราดูแลไม่ได้เนาะเรื่องของผิว
ครับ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 
อันนี้คุณตาปลูกมาตอนกี่เดือนคะมันถึงให้ผลผลิตออกลูก
กุมภากุมภานี่วันที่ ที่สี่ที่ห้านี่แหละที่สี่ห้ากุมภานี่แหละนี่เห็นไหมนี่โดดจน
ดกมาก
ดกดกดกจริงๆเลยแหละครับ
โอ้โหต้นนี้ยิ่งดกค่ะ
อืมนี่
<laughs> ปลูกกี่เดือนคะให้ผลผลิตคุณตา
เอ่อ แปดเดือนครับ
แปดเดือนออกผลผลิต
หกเดือนออกดอกแล้ว
อ๋อ ปลูกได้หกเดือนนี่ก็ออก
ออกดอกออกดอกเลยเออ
ออกดอก มาให้เห็นแล้ว
หกเดือนกว่าแล้วก็แปดเดือนนี่เต็มที่เลย
แล้วจากออกดอกมาถึงเก็บเกี่ยวใช้เวลากี่เดือนคะที่โตเต็มวัย
สองเดือนครับ
สองเดือนก็เก็บผลผลิตได้
หกหกสิบวันหกสิบกว่าวัน
อ๋อ ฝรั่งนะคะรดน้ำยังไงคะตา
แล้วก็
ทุกวันไหมคะหรือว่ายังไง
สองวันครับสองสามวันลดครั้งหนึ่ง
สองสามวันรดครั้งหนึ่ง
ครับถ้าหน้าฝนแบบนี้ก็ ก็ดูแหละเป็นอาทิตย์บางทีก็อาทิตย์อันนี้ก็ลดเมื่อวานนี้แล้ว แต่มันก็ชื้นอยู่ข้างล่างมัน ชื้นอยู่
อันนี้ปลูกห่างกันระยะเท่าไหร่คะคุณตา
เอ่อรู้สึกจะสามเมตรหรือสองเมตรครึ่งสามเมตร
อ๋อ
สามเมตร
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 ปลูกมาแล้วได้หนึ่งปี กว่านะคะ หนึ่งปีกว่า
สามเมตรสามเมตร
แต่ก็ได้ได้ขายไปแล้วคือ เนี่ยระยะหนึ่งครั้งแล้วนี่ล็อตที่สองแต่ประสบปัญหาในเรื่องของผิวของฝรั่ง
ครับ ผิวผิวครับ
ผิวขรุขระ
แต่รสชาตินี่ใช้ได้อยู่
แต่ว่าคุณตาบอกว่าปลูกง่าย
ปลูกง่ายครับ
ปลูกง่ายดูแลง่าย
ตอบโจทย์ดีปลูกง่ายนี่ นี่ เราต้องหาพันธุ์พันธุ์กิมจูแท้เม็ดก็ไม่ไม่ค่อยเยอะเม็ดเม็ดไม่เยอะอืม
ขอโทษนะคะ คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
โอ้เจ็ดสิบหกละ
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลยคุณตาบอกว่าปลูกเองคนเดียวทั้งหมดกี่ต้นนะคะ
อืม
กี่ต้นนะคะ
อ่าร้อยยี่สิบต้น
ร้อยยี่สิบต้น โอ้เก่งไหมคะหญ้านี่ก็ตัดเอง
หญ้าก็ตัดเองทำเองหมด
โอ้เก่ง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 แต่ที่เรามองไปนี่คือถุงขาวๆนี่คือฝรั่งนะคะ คือคุณตาห่อ ห่อทั้งหมดเลย
โอ้ก็ครอบครัวมาห่อช่วย ห่อคนเดียวไม่ไหวหรอกครับ
คือเยอะมาก
นี่แหละตัวปัญหา
อ๋อประสบปัญหา
หน้าฝนอันนี้นะ
แต่แต่ปีแรกนี่ไม่มีใช่ไหมคะตา
นะปีแรก
ปีแรกไม่มีแบบนี้เนาะ
ครับ
ก็คือ
ชุดแรกไม่มีแบบนี้มันก็สวยมันเพราะว่ามันมันไม่ไม่ได้เข้าหน้าฝนนะ
สวย
มันเข้าหน้าแล้ง
อืม อ๋อช่วงนั้นใช่ไหมคะ
อืม
อ้าวแสดงว่า
กุมภากุมภามีนาเมษามันก็ร้อนหน่อยดิ
แสดงว่าฝรั่งเนี่ยมันออกตลอดเหรอคะหรือว่ายังไง
เมษานี่ก็ ฮะ อะไรครับ
มันออกตลอดเลยเหรอคะฝรั่ง
ครับ ออก ออกรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นเลยออกดอกตามเลย
อ๋อ เรานึกว่ามันจะจะมาออกอ้าวช่วงหน้าหนาวก็จะออกรอออกเฉพาะหน้าหนาว
ไม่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 
ไม่ใช่
ไม่ออกตลอดนี่ครับ ออกตลอดแล้วก็ตัดตัดไม่ให้มันสวยโอ้ตัดไม่ให้มันสูงถ้าสูงแล้วเห็นไหมมันหักที่มันหักมันมันดกเกินไป
อ๋อ แสดงว่า
อืม
ต้นฝรั่งนี่เราจะคุมแบบว่าไม่ให้สูงมากใช่ไหมคะก็อยู่สูงประมาณนี้
เออไม่ให้สูงมากอืมตัดเราต้องตัดเลยไม่ต้องเสียดายตัดเลยมันไม่ตาย <laughs> ตัดตัดเออ
อ๋อ
ครับ
ได้อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ก็เราเฉลี่ยซะต้นละห้ากิโลนะพ่อเนาะ
ครับ
ต้นห้ากิโลก็ร้อยยี่สิบต้นเนาะ
ห้ากิโลก็ ครับ
แล้วก็มาคูณห้า แล้วก็มาคูณราคา ถ้าเราขายสักโลละสามสิบสามสิบห้าก็จะได้อยู่ที่ประมาณสองหมื่นก็จะเฉลี่ย
ครับ
ก็เดือนละ เดือนละหมื่นนะพ่อเนาะแค่แค่สองเดือนเก็บผลผลิต ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่
อืมปลูกเลยตอบโจทย์ได้ดีอืม ตอบโจทย์หกเดือนก็ออกแดกออกดอกออกผลได้ห่อแล้ว อืมแปดเดือนก็เก็บขายได้เลย
อืม ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือปลูกหกเดือน
ครับ
จะออกดอก แล้วพอจากออกดอกมาเนี่ยก็คือสองเดือนก็สามารถเก็บผลผลิตขายได้แล้ว
ครับ เก็บผลผลิตได้เลย
ดูแลง่ายเนาะคุณตา
อืมหกเดือนออกเลยแล้วก็ออกตามมาเรื่อยๆแบบนี้แหละนี่
คือเขาจะออกเป็นชุดเป็นชุดมาเรื่อย
ออกตามมาเออตามมาเรื่อยๆนี่อืมถ้าคนขยันก็ห่อทั้งปีเลย
ๆ ใช่ไหมคะ
<laughs> ห่อทั้งปีเลยเก็บกินทั้งปีนี่
อ๋อ แล้วการให้ปุ๋ยล่ะคะคุณตา
เออเดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
อืมเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้ง
อ๋อ ก็คือหว่านไปเลย
เราให้เราเสิร์ฟอาหารให้เขาให้เขากินตลอด
คือหว่านไปเลยใช่ไหมคะ
ถ้าถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยตามเวลาตามนั่นมันจะไม่เป็นแบบนี้เลยมันจะไม่มันจะมีแต่ใบหรือว่ามันจะมีแต่นั่น แล้วเราก็ต้องรูดใบแล้วก็เด็ดยอดด้วยเนี่ยเราไม่ต้องให้มันใหญ่
อ๋อ คือช่วงไหนคะที่ว่ามาลูดใบแล้วก็เด็ดยอด
ในช่วงนี้แหละนี่มันเก็บชุดนี้แล้วแล้วก็เด็ดแล้วก็รูดใบเลยเลย
อ๋อหมายความว่าถ้าเราเก็บผลผลิตสมมุติว่าอยู่ในต้นนี้เราเก็บผลผลิตหมดแล้วปุ๊บ
นี่แหละก็อืม ครับ เออเออ ครับ
มาเด็ดใบเด็ดยอด
ครับ
แล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่
ครับเออถึงสิ้นเดือนมาวันที่หนึ่งก็ใส่เลยวันที่หนึ่งก็ใส่วันที่หนึ่งก็
อ๋อ ก็คือเป็นวิธีการ
ครับ
เร่งให้เขาออกลูกอีก
ครับ ไม่มันคือว่ามันมันก็เหมือนกับคนก็อะไรนี่แหละต้องเราต้องเสิร์ฟอาหารให้เขาถ้าเขาสมบูรณ์แล้วเขาก็ให้ผล
อ๋อ อ๋อเหมือน
ถ้ามันไม่ได้กินอาหารแล้วมันจะมีลูกที่ไหน <laughs> มันไม่มีเออ
อ๋อ ตอนที่เขาทรุดโทรมเนาะตอนที่เขาอ่าเอาอาหารทั้งหมดมาให้ลูก
ครับเออ เออ เออแต่เรื่องเคมีฆ่ามดฆ่าแมลงเราไม่เอาอันนั้นมันเป็นมันเป็นสารตกค้างแต่ปุ๋ยอันถ้าอันวิทยาศาสตร์นี่มันยี่สิบวันมันก็หมดแล้วจืดจางไปหมดแล้วเอาไปตรวจได้เลยเนี่ยมันไม่มีสารตกค้าง
อ๋อ ใช่ไหมคะ อืม อ๋อ แสดงว่าครั้งแรกก็คือ
อันนี้ออกออร์แกนิกแท้เลย
คุณตาให้เขาไถเนาะ
ครับ
ไถไถให้เรียบ
ไถเตรียมดินเออ
คือไถนี่เป็นคันแบบนี้ไหมคะ หรือว่าไถให้เรียบ
ไม่ไม่สู้ถ้าใครจะทำใหม่นี่ ไถให้มันเรียบเลยครับ
ค่ะ
ไถมันเรียบเลยเวลาเรารดน้ำรดอะไรมันปุ๋ยมันถึงไม่ไหลหนีถ้าเราเป็นคันคูแบบนี้มันไม่ดีตอนแรกก็ว่าจะทำเป็นคันคูแต่ทีนี้มาทำแล้วมันไม่ได้ผล
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเราจะตัดหน้าตัดหญ้าตัดอะไรมันก็ตัดยากเพราะว่ามัน
เป็นเนินเนาะ
มี ขึ้นมีลงเออทำให้มันเรียบๆไปเลยอืม ทำให้มันเป็นเรียบถ้าถ้าพวกที่จะปลูกใหม่ผมจะขอแนะนำว่า
ค่ะ
ให้รถไถมันมันเข้ามาตัดหญ้าได้ในร่องนี่นะ
อ๋อ
ต้องทำร่องห่างหน่อยเออ
อ๋อ
แต่ช่วงต้นมันนี่เราเอาสองเมตรครึ่งก็ได้สามเมตรก็ได้
คือ
แต่ช่วงแถวนี่
อ๋อ ค่ะ
เราให้รถไถมันเข้ามาได้แล้วมันจะทุ่นแรงเราให้มันตัดหญ้า
อ๋อ ให้เว้นไว้สักสี่เมตรเนาะ
อืม ไม่ไม่สามเมตรก็เข้าได้แล้ว
ใช่ไหมคะ สักสามเมตรก็จะเข้าได้แล้วก็คือ
เออ เออ สามเมตรสามเมตรครึ่งนี่
เว้นตรงตรงที่
ระหว่างแถวนี่อ่า
ร่องกลางนะคะ เว้นคุณตาว่าเว้นให้กว้างหน่อยสักสามเมตร
อ่า เออ เออ
คือ
เวลาหญ้ามันขึ้นแล้วเราจ้างรถมามาตัดให้เลย
ค่ะ
มันวิ่งเข้าตามร่องตามร่องได้เลย
อ๋อ
อืมอันนี้ตายนี่เราตายมันรถเข้ามาไม่ได้
<laughs> เราจะตาย <laughs>
<laughs>
พอไถเสร็จแล้วก็คือ
ปลูกเอาเอาเอามาขึงเพียกเอาเพียกมาขึงแล้วก็
ค่ะ
เอ่อเว้นระยะสักสามเมตรหรือว่าสามเมตรครึ่งให้รถไถมันเข้าได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ช่วงต้นนี่เอาสองเมตรครึ่งก็พอสองเมตรครึ่งสามเมตร
ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อย เตรียมดินเรียบร้อย
ครับปลูกเลยขุดขุดธรรมดา
ปลูกเลย ขุดธรรมดา
ขุดปลูกธรรมดานี่อืม
ก็คือขุดเท่ากับถุงดินปลูกนั้น
ครับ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 
ค่ะ ขุดแค่นั้นแล้วก็
เออเออ
ลงไปปลูกเลยเนาะ
แล้วก็เอาฟางกบ แล้วก็ใส่ขี้ควายข้างบน
อ๋อมีฟางมากบ
แล้วก็ใส่โดโลไมต์ข้างบนขี้ควายด้วย
อ๋อ ค่ะ
เออแล้วมันจะมันจะค่อยๆเวลาเราลดน้ำแล้วมันก็ซึมลงไป ลดน้ำแล้วมันก็ซึมเข้าไปแล้วมันก็ปรับปรุงดินให้เราแล้วก็ต้นนี้ก็
อ๋อ
แตกรากแตกนะโอ้ปลูกง่ายๆง่ายก็เพิ่งจะรู้นี่แหละครับ
ก็คือ ปลูกง่ายๆ